สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แอดมาแจกสูตรอีกหนึ่งสูตรนะคะ สูตรปักสิบล่างนะคะ ปักสิบล่างห้องหวยไลท์นะคะ แอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ตรงคอมเมนต์นะคะ เป็นหวยจับยี่กี่ 5G นะคะ 264 รอบต่อวันนะคะ อันนี้ปักสิบล่างเราจะปักทั้งหมด 6 ตัวนะคะ 6 ตัว ก็จะทุนอยู่ที่ 60 บาทนะคะ 60 บาท แล้วก็ถ้าได้มันจะได้มา 92 บาท แสดงว่ากำไรเรา 32 บาท เป็นกำไรครึ่งต่อครึ่งนะคะ ถ้าครึ่งหนึ่งก็ 30 แต่เราได้ 32 นะคะ ก็ถือว่าครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ สูตรของแอดเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะเริ่มกันเลยนะคะ สูตรของเราง่ายมากค่ะ ร้อยบน สูตรเราแค่นี้ค่ะ ร้อยบนบวกเพิ่ม ให้ได้ 6 ตัว นี่ค่ะ เราไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขอะไรเลยนะคะ แค่เราเห็นตัวเลขที่มันออกมาปุ๊บ เราสามารถนำไปปัก10ล่างได้เลยนะคะ อย่างเช่น รอบที่ 174 นี่นะคะ เราเห็นนี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะวงกลมให้ ร้อยบนคือตัวนี้นะคะ นี่ ร้อยบนคือตัวนี้นะคะ แค่นั้นค่ะ เราจะใช้แค่ตัวหน้าเท่านั้นนะคะ ก็คือเลข1แบบนี้นะคะ เราต้องนับให้ได้6ตัว 1 แล้วก็ 2 3 4 5 6 แบบนี้นะคะ ได้6ตัวปุ๊บ เราก็นำไปแทงรอบที่ 175 นะคะ เรานำไปปักเสร็จปุ๊บ ผลรอบที่ 175 ออก 4 5 2 4 5 นะคะ เสียงดังนิดนึงนะคะ รถมอไซค์ขับผ่าน รอบที่นี่นะคะ ผลออก 4 5 2 4 5 นะคะ ที่เราต้องการคือปรับ10ล่างเนาะ มันก็คือเลข4ตัวนี้ เราปักตัวนี้ไปนะคะ 4 เข้าแบบนี้นะคะ ถ้าใครเล่น1บาทก็บวกไป 32 นะคะ ใครเล่นมากกว่านั้นก็บวกเพิ่มนะคะ 2บาทเป็น 64 อะไรอย่างนี้นะคะ สูตรง่ายมาก แค่เห็นตัวเลขเราก็สามารถนำไปปักได้แล้วนะคะ ปัก10ล่างนะคะ กดรูดหน้านะคะ กด2ตัวล่างนะคะ กดรูดหน้าแล้วก็กดตัวเลขตามที่เราหาได้นะคะ 4 5 6 7 8 9 ได้6ตัวแบบนี้นะคะ ก็นำไปปัก รอบที่ 176 ผลออก 31970 นะคะ 7 นะคะ ที่เราต้องการมีไหมคะ มีนี่นะคะ เข้าอีกนะคะ ตัวนี้มันจะกำไรดีกว่า รูด 19 ประตูนะคะ กำไรมันจะเยอะกว่า ทุนน้อยกว่าด้วยนะคะ รอบถัดไปค่ะ 3 นะคะ เลขด้านหน้านะคะ คือร้อยบนนะคะ 3 4 5 6 7 8 แบบนี้นะคะ รอบที่ 177 ผลออก 35078 นะคะ นี่เลข 7 เหมือนเดิมค่ะ มีไหมคะ มีนี่เข้าอีกนะคะ นะคะรอบที่178นะคะแล้วก็หาเหมือนเดิมค่ะนำ3มาตั้งได้เลขชุดเดิมนะคะ3 4 5 6 7 8แบบนี้นะคะ ได้เลข6ตัวก็นำไปปักในรอบที่178นะคะ ผลออก7 6 1 7 5นะคะ7อีกแล้วค่ะนี่7เราก็เข้านะคะนี่ยังไม่หลุดสักรอบนะคะไปต่อค่ะ รอบที่179นะคะ7ตั้งนะคะ8 9 0 1 2เราปักทั้งหมด6ตัวนะคะ ไปปักในรอบที่179ผลออก5 2 1 7 7นะคะ7อีกแล้วค่ะ7มีไหม7เข้านะคะนี่ ยังเข้าอยู่นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะสูตรนี้ง่ายมากแอดแบบ แค่เห็นตัวเลขก็สามารถนำไปแทงได้แล้วนะคะ5 6 7 8 9แล้วก็0แบบนี้นะคะ นี่180นะคะออก5 3 2 7 6นะคะเลข7อีกแล้วค่ะมีไหมคะมีนะคะนี่ เดินยาวมา6รอบแล้วนะคะไปต่อค่ะ5เหมือนเดิมค่ะเป็นเลขชุดเดิมนะคะ6 7 8 9 0ได้6ตัวก็นำไปปักในรอบที่181เลยนะคะทุกคน รอบที่181นี้ก็คือผลออก0 2 1 2 3นะคะ0 2 1 2 3เลข2นะคะเรามีเลข2ไหมรอบนี้รอบนี้ไม่มีเราก็หลุดไปนะคะนี่แอดจะเขียนเป็น ทุน60บาทแล้วกันนะคะเขียนไว้นะคะ เล่น1บาท เล่น1บาททุน60บาทถ้ารอบนี้ได้ก็ บวก32บวก32บวก32อันนี้คือบวกนะคะ เพราะว่า หักอันนี้เป็นกำไรแล้วเพราะว่าแอดหักทุนออกไปแล้วนะคะ บวก32บวก32ถ้าใครมีทุนเยอะกว่านี้ก็บวกอัด2บาทอัด3บาทไปนะคะแล้วแต่ที่จะเล่นถ้าอันนี้ก็ติดลบไป60นะคะอันนี้คือติดลบ60ไปต่อค่ะเลข0นะคะ0 1 2 3 4 5รอบที่182ผลออก1 6 4 5 4แบบนี้นะคะ5นะคะเรามี5ไหมคะในสูตรคำนวณที่เราหาได้ มีนะคะ5อยู่ท้ายแบบนี้ก็ได้นะคะบวกไป32บาทแบบนี้นะคะ รอบถัดไปค่ะ1 2 3 4 5 6แบบนี้นะคะ183ผลออก3 9 2 5 5แบบนี้นะคะเลข5นะคะมีไหมมีนะคะก็เข้าไปอีกค่ะบวกอีก32บาทอันนี้คือทุนเราแค่1บาทนะคะกำไรครึ่งต่อครึ่งคือทุนเราแค่60เราได้มา30เลยนะคะต่อรอบนะคะบวกเร็วมาก3 4 5 6 7 8 6ตัวนี้นะคะรอบที่184นะคะผลออก 5ผลออก502 50285นะคะเลข8นะคะที่เราต้องการในสูตรของเรามีไหมคะนี่ไงคะ8อยู่ด้านหลังนี้นะคะก็บวกไป32บาทนะคะดูเลขหลักร้อยบนเหมือนเดิมค่ะ5 6 7 8 9 0แบบนี้นะคะ ถ้าสูตรนี้ เป็นแบบนี้มานะคะถ้าสมมติมันหลุดเรื่อยๆเราก็ เปลี่ยนจากบวกก็เป็นลบอย่างเช่น5ก็เป็น5 4 3 2 1อะไรอย่างนี้นะคะอันนี้เป็นสูตรบวกเพิ่มนะคะ รอบที่185ผลออก68250เลขที่เราต้องการคือเลข5ในสูตรของเรามีไหมคะที่เราหาได้นี่นะคะ5อยู่ด้านหน้านะคะนี่ บวกไปอีก32บาทค่ะ ไปต่อค่ะ6 7 8 9 0 1แบบนี้นะคะรอบที่186ออก3 4 4 5 7เลข5เรามีไหมคะ5ไม่มีรอบนี้หลุดนะคะหลุด ลบ60นะคะ5ไม่มีเนาะ รอบต่อไปค่ะทำเหมือนเดิมค่ะ4 5 6 7 8 6 ตัวนำไปปักในรอบที่187นะคะเห็นไหมคะทุกคน ปัก เสร็จปุ๊บผลออกมา39830นะคะที่เราต้องการคือเลข3มีไหมคะ3เข้านะคะตัวนี้ก็บวกไปอีก32บาทแบบนี้นะคะทุกคน รอบสุดท้ายค่ะทำเหมือนเดิมค่ะเลขชุดเดิมเลยค่ะเพราะเป็นเลข3เนาะ3 4 5 6 7 8แบบนี้นะคะ นี่นะคะพอเราได้เลขชุดนี้มาปุ๊บแล้วก็มานำมาปักที่รอบที่188เลยนะคะรอบที่188ผลออก20476แบบนี้นะคะเลขที่เราต้องการคือเลข7แบบนี้นะคะทุกคนเลข7นะคะมีไหมคะที่เราหาได้สูตรนี้นะคะ นี่แล้วก็บวกไป32บาทแบบนี้นะคะ แอดจะ นับให้ดูนะคะว่าเราเข้าทั้งหมดกี่รอบเราเล่นกี่รอบแอดนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14มีทั้งหมด15รอบเราเล่นไป14รอบเราหลุดทั้งหมด2รอบเราก็ได้ทั้งหมด13รอบนะคะแล้วก็ถ้าเราเล่น1บาทเราก็เอา32คูณ13อันนี้ก็คือกำไรเรานะคะไอเสียเราก็คือ2ตัวนี้ก็แค่120บาทแล้วก็นำมาลบกับกำไรเราก็แค่นั้นนะคะแต่ที่ดูแอดว่าเราน่าจะได้กำไรแหละเพราะว่าอันนี้60 60ก็เป็น120เนาะ120นี่ก็คือกำไรทั้งหมดเลยแบบนี้นะคะสูตรนี้ก็คือไม่ต้องงอเครื่องคิดเลขเลยค่ะแค่ดูตัวเลขและสามารถแทงได้เลยแอดก็ฝากสูตรนี้ไว้ด้วยนะคะทุกคนก็นำไปเทสดูก่อนที่จะเริ่มเล่นทุกครั้งนะคะ ค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ